ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงพุทธทำนายกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่ได้เกิดขึ้นแล้วกับสังคมไทย ในยุคสมัยที่พระพุทธศาสนาได้เสื่อมลง ผู้คนไม่ตั้งมั่นในศีลธรรม จะเกิดภัยพิบัติต่างๆที่มนุษย์ไม่อาจเลี่ยงได้ พุทธทำนายเป็นเรื่องราวพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้เมื่อประมาณ 2,000 กว่าปี เนื้อความดังปรากฏในพระไตรปิฎกและอรรถกถามหาสุบินชาดกทรงปรารภต่อพระเจ้าปเสนทิโกศล เหตุที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสุบินแปลกประหลาดถึง 16 เรื่อง ทรงหวั่นจะเกิดเหตุเพศภัยแก่ราชสมบัติ พระบรมวงศานุวงศ์ บ้านเมืองและอาณาประชาราษฎร์ เมื่อสดับรับฟังพุทธทำนายจากพระพุทธเจ้าแล้วก็คลายความวิตกที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าทรงทำนายว่าไม่มีเหตุร้ายแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลและบรมวงศานุวงศ์ บ้านเมืองและราษฎรแต่อย่างใด ความฝันเหล่านั้นเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในยุคที่พระพุทธศาสนาได้เสื่อมลง ในยุคที่พุทธบริษัททั้งสี่ประพฤติปฏิบัติย่อหย่อนทางพระธรรมวินัย มีการบิดเบือนคำสอน ผู้ปกครองผู้นำและชนทุกหมู่เหล่าไม่ตั้งมั่นในธรรม ทำให้เกิดความแปรปรวนทางสภาพแวดล้อม ทางธรรมชาติไม่สมดุลกัน ความเป็นอยู่ในหลายๆด้านได้รับความเดือดร้อน ซึ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแล้วในสังคมไทยในปัจจุบัน ซึ่งวันนี้เราจะขอหยิบยกนำเพียงเรื่องของสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ โดยจะขอยกพุทธทำนายข้อที่1และข้อที่10 โดยพุทธทำนายข้อที่1พระเจ้าปเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันฝันเห็นสุบินข้อหนึ่งอย่างนี้ก่อนว่า โคผู้สีเหมือนดอกอัญชันสี่ตัว ต่างคิดว่าจักชนกัน พากันวิ่งสู่ท้องพระลานหลวงจากทิศทั้งสี่ เมื่อมหาชนประชุมกันว่า พวกเราจักดูโคชนกัน ต่างแสดงท่าทางจะชนกัน บรรลือเสียงคำรามลั่น แล้วไม่ชนกัน ต่างถอยออกไป หม่อมฉันเห็นสุบินนี้เป็นปฐม อะไรเป็นผลของสุบินนี้พระเจ้าข้า มหาบพิตรผลของสุบินข้อนี้จักไม่มีในชั่วราชการของมหาบพิตรในชั่วศาสนาของตถาคต แต่ในอนาคตในโลกหมุนไปถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชาผู้กำพร้าผู้มิได้ครองราชย์โดยธรรม และในการของหมู่มนุษย์ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อกุศลธรรมลดน้อยถอยลงอกุศลธรรมหนาแน่นขึ้นในการที่โลกเสื่อมฝนจากแล้งและตีนเมฆจักขาดข้าวกล้าจักแห้งทุพพิกภัยจะเกิดเมฆทั้งหลายตั้งขึ้นจากทิศทั้งสี่เหมือนจะย้อยเม็ดพอพวกผู้หญิงรีบเก็บข้าวเปลือกเป็นต้นที่เอาออกพึงแดดไว้เข้าภายในร่มเพราะกลัวจะเปียกเมื่อพวกผู้ชายต่างถือจอบถือตะกร้าพากันออกไปเพื่อจะก่อคันกั้นน้ำก็ตั้งเขาจะตกครางกระหึ่มฟ้าแลบแล้วก็ไม่ตกเลยลอยหายไปเหมือนโคตั้งท่าจะชนกันแล้วไม่ชนกันฉะนั้น นี่เป็นผลของสุบินนั้นแต่ไม่มีอันตรายแก่มหาบพิตรเพราะเรื่องนั้นเป็นปัจจัยมหาบพิตรเห็นสุบินนี้ปรารภอนาคตฝ่ายพวกพราหมณ์อาศัยการเลี้ยงชีวิตของตนจึงทำนายดังนี้ หมายเหตุจะเห็นได้ว่าเรื่องการที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลทำท่าว่าจะตกแล้วไม่ตกนั้นก็เริ่มมีให้เห็นแล้วในปัจจุบัน ในที่สุดเมื่อชนชั้นผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป พากันละเลยศีลธรรมทำให้เกิดผลกระทบกับธรรมชาติคือเกิดการวิปริตผิดธรรมชาติฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเมฆฝนจะขาดหายไป ส่งผลกระทบถึงสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป พืชพันธุ์ธัญญาหารรวมทั้งผลไม้รากไม้เหี่ยวแห้งล้มตายไป ทำให้เกิดทุกข์พิกภัยขาดแคลนทั้งอาหารและน้ำเพื่อการบริโภคใช้สอยเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็จะส่งผลกระทบในด้านต่างๆเช่นการขาดแคลนน้ำทำให้ไม่สามารถผลิตพืชผลทางการเกษตรได้ระบบเศรษฐกิจทั่วไปตกต่ำสินค้ามีราคาสูงขึ้นการค้าขายไม่รุ่งเรืองผู้คนต่างมีความเป็นอยู่ที่อดอยากแร้นแค้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ล้วนแล้วเกิดขึ้นมาจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองหาใช่เกิดจากธรรมชาติไม่จึงต้องใคร่ครวญให้ดี นอกจากจะเกิดการวิปริตผิดธรรมชาติแล้วทำให้ระบบสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมระดับประเทศหรือระดับโลกต่างก็ใช้อำนาจทางการเมืองตลอดจนเทคโนโลยีที่ตนมีเหนือกว่าเข้าครอบงำผู้ที่อ่อนแอกว่า พยายามแสดงให้เห็นว่าตนมีอำนาจในการที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อให้ประเทศที่อ่อนแอกว่ายอมจำนนและยินยอมปฏิบัติตามความต้องการของประเทศมหาอำนาจทั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจที่ใหญ่ๆและในอนาคตบางประเทศที่เป็นมหาอำนาจพยายามใช้สื่อโฆษณาว่าตนเองเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมทำให้แต่ละประเทศมุ่งสร้างภาพพจน์ให้ตนเองเพื่อหวังผลประโยชน์ในเชิงแอบแฝงในการสร้างอาณาจักรความยิ่งใหญ่แผ่ไปทั่วทุกทิศ สรุปได้ว่าปรากฏการณ์ตามพุทธทำนายข้อที่1จักบังเกิดขึ้นในสมัยที่ผู้คนมีจิตใจตกต่ำห่างเหินจากศีลธรรมพากันละทิ้งหลักศีลธรรมอันดีงามซึ่งเป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นของมนุษย์โดยเฉพาะชนชั้นปกครองที่เป็นใหญ่ในบ้านเมืองมักใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรและไม่ถูกหลักศีลธรรมแสดงอำนาจบาตรใหญ่อาศัยความได้เปรียบกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบตักตวงเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องบริวารญาติมิตรโดยมิได้คำนึงถึงความถูกต้องเมื่อผู้ปกครองไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมและไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักศีลธรรมที่ถูกต้องแล้วเป็นเหตุให้ประชาชนพากันเอาอย่างมีความเห็นแก่ตัวยึดผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งเพื่อความอยู่รอดจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาแม้จะผิดหลักศีลธรรมก็ตามจ้องแต่คิดจะทุจริตคอร์รัปชันคดโกงและปฏิบัติหน้าที่ไปในทางทุจริตคิดมิชอบความคิดที่เอาแต่ได้จะสั่งสมอยู่ในจิตสันดานของแต่ละคนทำให้จิตใจเกิดความลุ่มหลงในอำนาจและวัตถุโดยมิเห็นแก่ความเป็นมนุษย์ต่างก็ยื้อแย่งคดโกงเอาตามใจชอบ และพุทธทำนายข้อที่10พระเจ้าประเสนทิโกศลกราบทูลพระสุบินถวายพระพุทธเจ้าต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้เห็นข้าวสุกที่คนหุงในหม้อใบเดียวกันแท้ๆแต่หาสุกทั่วกันไม่เป็นเหมือนผู้หุงตรวจดูแล้วว่าไม่สุกเลยแยกกันไว้เป็น3อย่างคือข้าวหนึ่งแฉะข้าวหนึ่งดิบข้าวหนึ่งสุกดีนี่เป็นสุบินที่10ของหม่อมฉันอะไรเป็นผลแห่งสุบินข้อนี้พระเจ้าข้า มหาบพิตรผลแม้ของสุบินข้อนี้จักมีในอนาคตเหมือนกันโดยว่าในการภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ดำรงในธรรมเมื่อพระราชาเหล่านั้นไม่ดำรงในธรรมแล้วข้าราชการก็ดีพราหมณ์และกหบดีก็ดีชาวนิคมชนบทก็ดี รวมถึงมนุษย์ทั้งหมดนับแต่สมณะและพราหมณ์จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรมแม้เทวดาทั้งหลายก็จักไม่ทรงธรรมในรัชกาลแห่งอธรรมิกราชทั้งหลายลมทั้งหลายจักพัดไม่สม่ำเสมอพัดแรงจัดทำให้วิมานในอากาศของเทวดาสั่นสะเทือนเมื่อวิมานเหล่านั้นถูกลมพัดสั่นสะเทือนฝูงเทวดาก็พากันโกรธแล้วจักไม่ให้ฝนตกถึงจะตกก็ไม่ตกกระหน่ำทั่วแว่นแคว้นมิฉะนั้นจักไม่ตกให้เป็นอุปการะแก่การใด การหว่านในที่ทั้งปวงจักไม่ตกกระหน่ำทั่วถึงแม้ในชนบทแม้ในบ้านแม้ในตระพังแห่งหนึ่งแม้ในสระลูกหนึ่งเหมือนกันกับในแคว้นฉะนั้นเมื่อตกตอนเหนือของตระพังก็จักไม่ตกในตอนใต้เมื่อตกในตอนใต้จักไม่ตกในตอนเหนือข้าวกล้าในตอนหนึ่งจักเสียเพราะฝนชุกเมื่อฝนไม่ตกในส่วนหนึ่งข้าวกล้าจักเหี่ยวแห้งเมื่อฝนตกดีในส่วนหนึ่งข้าวกล้าจักสมบูรณ์ข้าวกล้าที่หว่านแล้วในขอบขันธสีมาของพระราชาพระองค์เดียวกันจักเป็นสามสถานด้วยประการฉะนี้เหมือนข้าวสุกในหม้อเดียวมีผลเป็นสามอย่างฉะนั้นภัยแม้มีสุบินเป็นเหตุจะยังไม่มีแก่มหาบพิตร สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเสมือนปรากฏการณ์แบบลูกโซ่ที่เกิดสืบเนื่องกันเมื่อผู้ปกครองซึ่งมีหน้าที่ราชการบริหารบ้านเมืองขาดมโนสำนึกทางจริยธรรมปราศจากหิริและโอตตัปปะคือความละอายใจในการทำความชั่วทุกอย่างและความเกรงกลัวต่อการทุจริตคิดชั่วนั้นตลอดถึงไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เองผู้คนก็ต่างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมือใครยาวสาวได้สาวเอาภาวะเสื่อมทรามทางศีลธรรมจริยธรรมได้แพร่หลายไปยังชนทุกหมู่เหล่าจนกลายเป็นวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกลงไปไม่สามารถขจัดให้หมดสิ้นไปได้ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติได้ถูกทำลายลงทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวการเกิดสึนามิไฟป่าและน้ำท่วมทั้งในและนอกประเทศจากความไม่สมดุลทางธรรมชาติการแปรปรวนของสภาพอากาศทำให้เกิดความเสียหายต่อการเกษตรเป็นวงกว้างได้รับความเดือดร้อนทั้งคนและสัตว์ ตามหลักพุทธทำนายได้กล่าวไว้สาเหตุการเกิดภัยทางธรรมชาติมาจากพุทธบริษัทไม่ตั้งในธรรมทำลายทรัพยากรธรรมชาติไม่มีการทดแทนทรัพยากรที่สูญหายไป เป็นสังคมแข่งขันด้านวัตถุมากกว่าคุณค่าทางจิตใจ ส่งผลให้ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าเหี่ยวแห้ง พืชพันธุ์ได้รับความเสียหาย คนในสังคมอยู่อย่างฝืดเคือง และได้รับความเดือดร้อน ปัจจุบันทัศนะโลกของเราในปัจจุบันและในอนาคตด้วย ธรรมชาติทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีความแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นลม ดินฟ้าอากาศ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เป็นสิ่งที่พร้อมจะเกิดขึ้น และสามารถนำภัยพิบัติต่างๆ มาสู่มนุษย์ โดยไม่อาจเลี่ยงได้ จึงสมควรอย่างยิ่งที่ทุกคนควรดูแลรักษาธรรมชาติ ไม่ทำลายธรรมชาติ เพราะความอยากในรูปแบบต่างๆ สรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ตามพุทธทำนาย ข้อที่10นั้น ในการภายภาคหน้า พระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม กล่าวคือคุณธรรมของพระราชา10ประการ ดังที่ได้กล่าวไว้ในตอนแรก เมื่อพระราชาเหล่านั้นไม่ทรงดำรงอยู่ในธรรมแล้ว ข้าราชการก็ดี สมณพราหมณ์ก็ดี แม้แต่ชาวบ้านทั่วไปก็ดี ก็จะพากันละเลยหลักศีลธรรม คิดทำอะไรได้ นึกถึงคุณธรรมและมนุษยธรรมที่มนุษย์พึงมีต่อกัน อาศัยพวกพ้องบริวาร หรืออำนาจบาตรใหญ่ ทำการบีบคั้นเบียดเบียนแย่งชิง เอาจากผู้ที่อ่อนแอกว่า ทางด้านอำนาจและกำลัง ทำให้ชนชั้นต่ำ ต้องถูกกดขี่ข่มเหง ตกเป็นเบี้ยล่างอยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือพุทธพยากรณ์ที่พระพุทธเจ้าทรงทำนายไว้ ของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ได้ทรงสุบินนิมิตประหลาดถึง16ข้อ แต่เราได้ยกมาเพียงข้อหนึ่งและข้อที่10เท่านั้น ที่เกี่ยวกับเรื่องการจะเกิดภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแก่มนุษย์โลกที่ขาดศีลธรรมนั่นเอง โดยได้เกิดขึ้นแล้วในสังคมไทยในปัจจุบัน ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล ผู้ที่ได้เรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ